แล้วต้องดูพาครอบครัวก็ต้องพาเที่ยวก็อยากเที่ยวลูกก็จะถ่ายวิดีโอก็จะถ่ายเออสู้เว้ย
หวานจ่อยมันไม่กิน
หวานไม่กิน
เฮ้ย อะไรแค่นี้เหงื่อแตก
ร้อนนะ
ม้าไม่เห็นร้อนเลยหนาว
ป้าไม่ร้อนสิมาเข็นรถมา
ม้าใส่เสื้อนะ
ป้าดูหนูเข็นรถ40 กิโลได้
左に向けてもっともっと左に向けて
กระเตงแฝดตะลุยฟัด ของเราเยอะไหมมีกระเป๋ากี่ใบให้มีกี่ใบพี่ครับให้มี2 ใบ 1 2 3 4
นี่อะไร
ข้างในก็จะมี
โอ้โหเยอะเลยรู้เรื่องไหมเนี่ยจะไปเที่ยวเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ นี่ผูกไว้อย่างนี้เลยครับมันจะได้ไม่หายผูกไว้กับที่วางแขนเล่นกับเขาใหญ่เลย โอ้โห ชื่อน้องเทวินกับไทสันครับ
A few moments later.
ฮัลโหล เราอยู่บนรถแล้วใช่ไหมครับ มองใหญ่เลย อีกคนนึงเป็นยังไงอยู่กับอากูกูครับ เราจะไปไหนครับ
มันน่าจะเป็นเมืองระฆังอะไรสักอย่างใช่รู้แค่นั้นแหละรู้แค่นี้
นี่มันจะเป็น
อันนี้คือมันจู มันจูเหมือนซาลาเปาข้างในเป็นอะไรนะคะเป็นถั่วแดง
ไส้ถั่วแดงกับมันหวาน
Thank you. Thank you. อร่อยอ่ะ ที่มันกินไหมมันจู อร่อยดีมันจู นี่ พี่จันเป็นไกด์เรานะคะ นี่ฮัลโหลเพจอะไรนะคะหนี
เที่ยวญี่ปุ่น
หนีเที่ยวญี่ปุ่นนี่มีลูกเด็กเล็กแรงเลยต้องมีไกด์ค่ะไม่งั้นเละเทะแน่ๆเขาบอกไอติมที่นี่ soft cream ดังเขาบอกที่นี่ดังอะไรนะปลาไหลมันหวาน ลองแบบนี้ อ๋อร้านนี้ร้านดังเลยเหรอะคะ
เคยมาเขียนไหมคะ
อันนี้คือเบียร์จากมันญี่ปุ่นเลย
เป็นเบียร์ค่ะ เป็นเบียร์ท้องถิ่นของที่นี่ทำจากมัน
ที่นี่คือทุกอย่างมันทำมาจากมันหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไอติมรสมันนี่คือครึ่งหนึ่งก็เป็นมันนี่ใช่ไหมคะ
แบ่งให้น้องทานไหมคะ
ให้น้องผมกิน
หวานจ่อยมันไม่กิน
หวานไม่กิน คือทริปนี้นะคะ เรามาทั้งหมด 5 วันใช่ไหมคะ 6 วันความจริงแล้ว 6 วัน 2 วันแรกเนี่ยเรามีไกด์พิเศษเป็นเหมือนแบบ private tour มารับเราแล้วก็พาเราไปเที่ยว แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันสุดท้ายค่ะ ดังนั้นอีก 3 วันเนี่ยเราจะเที่ยวเอง โอ้โห วันนี้โชคดีมาก ใช่ไหมกง
อืม
เห็นฟูจิชัดมาก
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก เห็นฟูจิชัดมาก
โอ้เห็นฟูจิเลย
โอ้ยกด GoPro เองตายแล้วเธอ ดูสิเขา นี่กด GoPro เองแล้วนะจ๊ะ น้ำใส
ที่นี่นะคะคือหมู่บ้านน้ำใสหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโอชิโนฮาไกซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมาก็ต้องมาชมบ่อ
น้ำมันใสจริงๆอ่ะ
ใสมากใสเห็นแบบว่าเห็นก้นเลยใช่ค่ะ
เห็นทุกอย่าง
อันนี้จะเป็นน้ำมาจากยอดฟูจิซังค่ะ และแร่ธาตุเขาเยอะด้วยค่ะเขาก็เลยเชื่อว่าที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ดื่มแล้วขจัดโรคภัย ดื่มแล้วแข็งแรงอายุ
ดื่มแล้วสวย ดื่มแล้วสวย
พันปี
ดื่มแล้วขอกลับไปอาบเลย ดื่มแล้วสวย
เดี๋ยวมีคนมาดื่มตาม
เดินไหม เดินไหมตึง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 โอ้ยเดินข้างหลังเป็นฟูจิซังอุ้ยเดินไหม มา ขึ้นรถนะ นี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันใหม่แล้ว วันนี้เราเป็นธีมหมีน้อยกันนะ ลูกหมีกับแม่หมี เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันไป เที่ยวกันอีสาน โอ้ นี่สถานที่ลับ
อันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ เป็นมุมของเหล่าช่างภาพเขามาถ่ายกันนี่นะคะ
นี่
ไม่มีคนเลย
โล่ง
โล่งมากนะคะเห็นฟูจิ
ไม่ต้องแย่งกับใครด้วย
จุกๆเลยค่ะ
ใช้นี่คือเรียกว่าอะไรนะคะ
ยามานากาโกะค่ะ
ยามานากาโกะ
อยู่เล็กมันยามานากาโกะค่ะ แต่
ยามานากาโกะ
พิกัดนี้เดี๋ยวให้น้องฮอนด้าไปปักหมุดให้เนาะ
ฮอนด้า แปะโอ้โหสวยมากอ่ะ
โอเค ได้ไหมคะ
ว้าว อันนี้เราอยู่ที่โมมิจิ
คอริดอร์อุโมงค์เมเปิล
โมมิจินี่แปลว่าเมเปิลเหรอคะ
ใช่ค่ะโมมิจิคือเมเปิล
อ๋อ เมเปิล โอ้โห นี่เด็กๆกด GoPro ถ่ายกันเองเลยเหรอลูก พูดถึงกดเองเต็มเลย นี่แบบ ถ่ายรูป สวยไหมไทสัน ว้าว เย้
ปีนปีน เออยืนไว้นะ
นี่คือแผนที่ ไปเก็บส้มไป อากูก็แต่งตัวเหมือนกันเด็กแฝดก็แต่งตัวเหมือนกันนี่แฝดคู่เลยเนี่ย
เอออะไรแค่นี้เหงื่อแตก
ร้อนนะ
ม้าไม่เห็นร้อนเลยหนาว
ป้าไม่ร้อนสิมาเข็นรถมาละ
ป้าใส่เสื้อนะ
ป้าดูหนูเข็นรถ40 กิโลได้ ฮัลโหลทุกคนถึงสวนส้มแล้วดูข้างนี้ก็ส้มข้างนี้ก็ส้มข้างนี้ก็ส้มแต่ถามว่าเดินขึ้นมาเป็นยังไงไปกอเทปดูแล้วกันร้อนมากนี่เดี๋ยวจะไปกินส้มแล้วก็จะได้นั่งกินชมชิลดูวิวเดี๋ยวให้เด็กๆเดินเองดีกว่า
เล่นละสภาพเล่นอ่ะสภาพในชั้น
โหนอกจากกินจนอิ่มแล้ว ก็ยังเอาไปได้อีกโลครึ่งนะคะกลับบ้านโลครึ่งคนละโลครึ่ง
มันหมุน
เรามาหลายคนก็
หลายรอบแล้ว
เก็บส้มเสร็จแล้วกลับบ้านได้ดูสิคนละโลครึ่ง กินพุงแตกเลย <laughs> ดูวิวสิคะ วิวมันดีมาก ขณะนี้เที่ยงคืนครึ่ง ดิฉันยังนั่งอยู่หน้าคอม เพราะพรุ่งนี้ไม่มีพี่แจ่มแล้วค่ะทุกคนเราเที่ยวกันเองหม่าเลยต้องนั่งเปิดหาก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะไปบริเวณไหนบริเวณนั้นมีร้านอาหารอะไรบ้างมีเก้าอี้เด็กไหมมีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยไปยังไงเพราะว่าทั้งหมด7ชีวิตขึ้นอยู่กับดิฉันค่ะดิฉันก็เลยต้องวางแผนอย่างละเอียดทำอะไรบ้างขึ้นสถานีไหนแพลตฟอร์มไหนไปยังไงมีแต่คนเล่าให้ฟังว่าขึ้นใต้ดินยากก็เลยแบบ ตื่นเต้นนิดนึง
ก็ต้องดูพาเข้าครัวก็ต้องพาเที่ยวก็อยากเที่ยวลูกก็จะถ่ายวิดีโอก็จะถ่าย สู้เว้ย
ไม่เอาภาษากันอะไร
Language
Guidance will be displayed in English.
เห็นไหมฟลามิงโก้เต็มเลย โหคนพรึบเลย มันคือญี่ปุ่นจริงๆเลย อันนี้คือถนนที่ดังๆของที่นี่ ฟุจิตะสตรีทคืออันนี้คือถนนที่ดังๆเลยของที่นี่เป็นถนนคนเดินไป
きっと二人はどこかでお互いを思って
ที่นี่เขาฮิตอาหารสีรุ้งมากๆสายไหมสีรุ้งต่อไปแซนด์วิชสีรุ้งแม่ใช่ไหมฮิวแซนด์วิช
ไม้มัน ไม้มันจะเรียนเร็ว หมดแล้วว่ะเอาไม่หมด
เออใช่ใช่
สีรุ้ง <laughs> หน้าไม่ตื่นเต้นกับฉันเลยเฮ้ย
วีโอนี่วีโอลูก
เฮ้ยเป็น rainbow เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โหหลังจากฮาราจูกุตอนนี้เราก็มาชิบูย่านะ นี่คือทางข้ามถนนที่ มีชื่อของที่นี่ โอ้โห ดูดิ นี่คือสตาร์บัคที่เขาบอกว่าจะเห็นทุกสิ่งอย่าง อยู่บนที่สูงแล้วมันนะเนี่ย
นี่มามิวเซียมตำรวจ
อุ้ยตำรวจจิ๋ว อุ้ยเปลี่ยนชุดได้ด้วย เที่ยงนี้นะคะที่ Ginza ตอนเที่ยงเรามากินอาหารกันที่ร้านชื่อฟูจิยะ ซึ่งฟูจิยะเนี่ยเป็นชื่อบริษัทที่ทำไอตัวการ์ตูนตัวเนี้ย แล้วนี่ก็เลยเป็นร้านอาหารเด็กที่เด็กตรึมเลย วันนี้วันอาทิตย์ด้วยทุกโต๊ะมีเด็ก แถมมีแบบเมนูเด็กด้วยอ่ะ ดูสิ น่ากินมากทุกอย่าง มามา ฮัลโหล และวันนี้นะคะ เราจะไป Disneyland Disneyland โตเกียว เด็กๆต้องเตรียมของให้พร้อม เพราะว่าวันนี้คงอยู่กันทั้งวันเลยที่ Disneyland โตเกียว เขาว่ากันว่าดิสนีย์เนี่ยเด็กๆไปอ่ะก็เล่นของเล่นไม่ได้ แต่ความจริงอ่ะมามาทำการบ้านมาแล้วนะ มันมีเครื่องเล่นหลายๆเครื่องเลยที่ไม่ได้มี height restriction ดังนั้นเนี่ยเด็กตัวเล็กๆก็ขึ้นได้ ไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง มาเป็นเดอะแบกแบกไปแต่เดี๋ยวตอนที่เล่นไรด์เขาไม่ให้แบกอย่างนี้นะ ต้องเอาออกมาอุ้ม
それでは皆さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。私は岩鉄号の船長山口です。冒険に出発する準備はできていますか？耳はとってもいいんだそうです。
Elephant โอ้โห elephant
大変あのゴリラでした。
เอาน้ำมาแล้ว
うわー、ヘビ、先に突っ込む。皆さん、左に避けて、もっともっと左に避けて。
นี่นะคะ แนะนำให้โหลดแอปนะ ชื่อ Disney Resort แล้วก็มันจะมีแผนที่มันจะดูได้เลยว่าอันไหนเนี่ยรอนานเท่าไหร่ ค่ะ เราจะได้ไม่หลงกันนะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Small World นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วตบมือด้วยอ่ะ ตบมืออ่ะ อ่ะ
สุดท้ายแล้วนี่
แฝดพี่กับแฝดพี่แฝดน้องกับแฝดน้องโหน่ารักมาก วันสุดท้ายมีพี่แจ๊บกลับมาแล้ว ไปกินตลาดปลา เย้
อ่ะเอากี่อัน
อ๋อนี่คือขอแถว เอา5ค่ะ
เอา5 อัน
ค่ะ5ไข่หวาน ไข่หวาน อืม อร่อยอ่ะ มันฟูๆ ค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
500 เยน
1,600 เยน
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ เป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขึ้นไทยมาเยอะค่ะ
อ๋อคนไทยมาเยอะโห
เก่งมากเลยนะ
เก่งมากอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ เป็นวักเป็นเวรเป็นต่อคิดว่า
ตอนแรกที่ทักเราแต่พี่นึกว่าแบบว่าเป็นนึกว่าเป็นคนไทยนะพี่ถึงหันไป
หมาพม่า
ใช่ใช่คิดว่าเป็นคนไทย
หันแบบเนี้ย
ตกใจเหมือนกัน หลับแล้ว แม่กินข้าวได้ แล้วข้างหลังนี้คืออะไรรู้ไหม เต็นท์เป็นบ้านผีสิง เอ้ยไม่ใช่ เต็นท์ มีเด็กหลับอยู่อีกหนึ่ง หลับ หมดแล้ว แม่กินข้าวได้แล้ว ขอให้หลับยาวๆจนถึงกรุงเทพพอเพียง